จึงหาพบได้ยากนัก <laughs> ค่ะ
ครับผม ก็เท่าที่ฟังก็อาจจะเนาะ พอเวลาเขาว่าเขาก็ว่านู่นนะในกาแล็กซี่นู่น
ใช่
ถ้าเรื่องกาแล็กซี่นะถ้าทางฝั่งผมนะผมจะอธิบายความอย่างนี้ครับ ดาวฤกษ์หรือว่า ในดาวฤกษ์หนึ่งดวงดาวเนี่ยอย่างเช่นดวงอาทิตย์ของเราก็แล้วกันนะ มันก็มีบริวารอยู่เนาะ บริวาร9ดวงดาวนพเคราะห์8-9ดวงที่ว่าเนี่ยครับมันเป็นชุดใหญ่เลย หนึ่งชุดใหญ่ มันมีไม่รู้กี่แสนล้านชุดในกาแล็กซี่นั้น ทั้งสองชุด นะมันก็ แต่ละชุดมันจะมีความโน้มถ่วงของมันโดยเฉพาะ อันใดก็ตามความโน้มถ่วงก็คือ ความสามารถในการดูดกับในการผลักนั่นเองครับเรียกว่าความโน้มถ่วง ตัวไหนที่มันใหญ่กว่า ตัวนั้นจะมีความสามารถดูดได้แรงกว่า ทีนี้เมื่อเวลามันดูดแรงกว่ามันก็เคลื่อนที่เข้าหากันแล้วก็รวมกันเราเรียกว่า two in one ในกาแล็กซี่ ถ้ารวมกันนี่มันเกิดเป็นของใหม่ใช่ไหม ในช่วงเวลาที่มันรวมกันเนี่ยมันก็คือผ่องถ่ายพลังงานอยู่วันยังค่ำ ไม่ว่าจะเป็นการรวมกันจากเล็กปัญหาใหญ่ มันก็เปลี่ยนโครงสร้าง ของปรับโครงสร้างของทางช้างเผือกนั้นได้เพราะมันใหญ่ โครงสร้างคือโครงสร้างพลังงานโครงสร้างของระบบอย่างนี้เป็นต้น นะนั่นคือส่วนที่หนึ่งเรียกว่า ของสองสิ่งมารวมกัน ชุดดาวฤกษ์ที่ว่านั้นคือหนึ่งนะ ต่อมา กลุ่มดาวฤกษ์ กลุ่มเดียวเหมือนกับดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยฮะไอ้ตัวนี้เมื่อเวลามันเกิดการมันหมดสภาพคือมันหมดยุบตัว ตรงนี้ถ้าหากว่าดาวฤกษ์หรือดวงอาทิตย์ที่เรามีอยู่ นะอย่าลืมนะดวงอาทิตย์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันรวมอยู่กับในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เขาว่ากันนะพวกดาราจักรเขาว่ากัน มันอยู่ในกลุ่มทางช้างเผือกโอเคไหม ถ้าดวงอาทิตย์ตัวนี้มันยุบตัวหมดเลย มันก็จะอะไร มันก็จะปล่อยพลังงานมหาศาลเหลือเกินที่เรียกว่าซูเปอร์โนวานั่นเอง สรุป ไม่ว่าดาวฤกษ์มันจะแตกมาเป็นหนึ่งเดียวออกมาเลยมันก็ปล่อยพลังงาน ในกาแล็กซี่นั้นจะเรียกว่าซูเปอร์โนวา แล้วมันก็มีผลข้างเคียงกับ จักรวาลอื่นที่อยู่โดยรอบแน่นอนนะครับตรงนี้
ค่ะ
เพราะมันรุนแรงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยุบตัวสองรวมเป็นหนึ่งเห็นไหมมันก็ปลดปล่อยพลังงานอยู่วันยังค่ำพลังงานที่ว่านี้ลุงเนี่ยพูดจังนะเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ครับท่าน
ค่ะ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับฉะนั้น ถ้าดวงอาทิตย์ตัวนี้มันหมดไปแน่นอนก่อนที่มันจะหมดไปดาวพุธมันต้องหมดก่อนถูกดวงอาทิตย์ดูดก่อน นะดาวศุกร์ตามมาแล้วดาวโลกที่เราอยู่นี่ตามไป เห็นไหมฮะ แล้วดาวอังคารที่มันอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ถัด จากโลกเราเนี่ยมันห่างจากดวงอาทิตย์ถัดจากเราไปมันจะถูกดูดทีหนึ่งอย่าไปพูดถึงดาวพระอังคารเลยครับไอ้แค่เราหมดมันก็จบแล้วครับไม่ต้องมีใครมาพูดตรงนี้ประมาณนั้นนะครับ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ไอ้ที่บอกว่าโลกร้อนโลกร้อนเนี่ยมันก็เป็นไปได้สูงโลกใบนี้มันขยับเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์เข้าไปทุกที ในทฤษฎีนี้ในหลักการนี้นะฮะทางฝั่งลุงก็รับได้สบายเพราะว่า มันเกี่ยวกับเรื่องความโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์มันดูดเข้าดูดเข้าดูดเข้าได้ดูดเข้า อันหนึ่ง โลกเรามันถูกทำลายเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ที่บอกว่า ออกซิเจนมันน้อยลงน้อยลงมันคือน้ำหนักมันลดลงหรือว่ามวลมันน้อยลงโลกใบนี้มันก็เล็กลงเล็กลงมันก็รักษาตัวเองความโน้มถ่วงมันก็น้อยกว่ามันก็ถูกดูดเข้าไปเรื่อยฝั่งทันเนาะ ก็เป็นคำว่าร้อนก็เป็นไปได้เมื่อเวลามันร้อนแล้วเวลามันหมุนมันก็ยิ่งเกิดการควบแน่นมากดินฟ้าอากาศก็เลยเปลี่ยนแปลงแปรปรวนหมดไปจะเป็นหนาวเป็นร้อนเป็นเย็นสับสนไปหมดเลยทุกวันนี้อ้าวถ้าคิดในกรอบอ้างอิงที่ว่านี้เป็นไปได้ไหมก็ช่วยกันคิดแหละครับมนุษย์อ่ะแต่ฝั่งลุงเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงโดยที่ไม่ต้องใช้คำว่าอาจจะและบางทีตามนักวิทยาศาสตร์ที่เขาว่าแหละ นะเข้าใจตัวเองประมาณนั้นนะครับ แล้วทุกคนก็มีสิทธิโดยชอบธรรมนะมั่งที่จะเข้าใจกับสิ่งที่ลุงกำลังพูดอยู่เวลานี้ นี่ก็คือคำอธิบายจากลุงก็ได้แค่นี้ครับมากไปกว่านี้ก็จะเลิกได้ทีเดียว ครับผมจบครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หายใจซะอย่าลืมนะเอาตัวรอดให้ยอดดีทีนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในอัมสเตอร์ดัมหรือว่าจะอยู่ในกรุงเทพมันก็ต้องสูดอากาศนะกลั้นนานๆให้มัน
ค่ะ
burn เอาไว้ นะจะกินอะไรเข้าไปให้มัน burn ให้มันเผาไหม้ได้มีการขับเคลื่อน นะเคลื่อนเร็วเคลื่อนช้า ใช่ไหมฮะในการที่จะดำรงอยู่ให้ได้ประมาณนี้ครับ นะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามกลับได้ไหม ถามชาวยุโรปเป็นไงตื่นเต้นตกใจกับอะไรยูเครนเหรอ มีไหมครับเชิญครับ
เออส่วนตัวหนูก็ไม่ ตกอกตกใจอะไรค่ะก็ ใช้ชีวิตปกติ อืม
อืม โอเคปกติ
แต่ว่าคนอื่นๆก็ดูเขาใช้ชีวิตปกติกันนะคะ
อืม
อืม
อืมอืม
แต่ก็จะมีคนบางกลุ่มที่เขาก็ เออเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอยู่
ครับครับ
มีหลากหลายอะค่ะหลากหลายแล้วแต่คนจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารยังไง
ครับ
อืม
ถ้ามาดูกันตามลักษณะ
แต่ ถ้า ค่ะ
แต่ละประเทศที่รัฐบาลดูแลประชาชนนะฮะ ก็ถือว่าทางฝั่งคุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีความโชคดีไปอยู่ประเทศที่เขาจัดสรรระเบียบสังคมภาษีอะไรต่างๆได้ลงโดยที่สุดคือมีปัญหาน้อยมาก นะเนเธอร์แลนด์จะมีปัญหาน้อยมากในกลุ่มยุโรปก็แล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะน้อยพอๆกับ สวีเดน หรือว่าสวิตเซอร์แลนด์เหล่านี้เป็นต้นหรือเปล่าผมเชื่อว่าน่าจะใช่ นะเป็นประเทศเล็กแต่มีความลงตัวมากที่สุดไม่โวยวายเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
ประชาชนในชาติอื่นๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินข่าวคราวที่จะมีการต่อต้านรัฐบาล
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้
อืม
จะอยู่ใกล้แต่เขาก็ เอ่อ ไม่ตระหนกตกตื่นอะไรมากค่ะ
ครับครับ
พร้อมพร้อม
อืม
อืม
โอเคก็รักษา ความสมดุลทางด้านความคิดให้ได้
ค่ะ
ปรับร่างกายให้เกิดความสมดุลให้เข้ากับความกดความดันความชื้นความร้อนที่มันจะเปลี่ยนแปลงแปรปรวนมาก็ให้ได้เหมือนกัน สำคัญที่สุดคือรักษาความสมดุลด้านความคิดที่เรามาแชร์กันก็คือแชร์ความคิดให้กับกันและกันนี่ตรงไหม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ในความที่ได้ยินกันมาผ่านหูเขาว่าเขาว่ามาถึงเราว่าลุงหงอกก็แสดงบทบาทคือลุงหงอกตามสไตล์ของลุงหงอกแนวทางนี้ก็ไม่น่าจะขึ้นตรงอยู่กับใครแต่ก็ฟังเขาทั้งนั้นแหละเหมือนกันนั่นแหละโอเคนะถ้าเป็นของเราก็แชร์กันตรงนี้ประมาณนั้น เอาอิ่มไหมทีนี้เอา
ค่ะ อิ่มค่ะ
<laughs> อิ่มก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ก็แล้วกันผิวพรรณผุดผ่องส่องใสนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับตกลงแค่นี้เนาะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับน่าครับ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 
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ